โอ้โห เมียเพื่อน โคตรเด็ดเลยว่ะ ถ้าได้สักครั้งหนึ่งนะ จะกดให้มิดเลย พี่อะ ชอบทรายนะ เพราะว่าทรายทั้งขาว อวบ แล้วก็สวยด้วย ตรงสเปคพี่เลย
เฮ้ยพี่ท็อป พี่เป็นเพื่อนกับพี่วายแฟนหนูนะ
เพื่อนก็ส่วนเพื่อนสิ นี่ถามจริงๆเถอะ ไม่เบื่อบ้างเหรอ ไอ้วายอะ ของเก่า ขอแค่ครั้งเดียวเอง พี่จะจัดให้มิดด้ามเลย
เฮ้ย ใช่ท็อปปะเนี่ย
วาย ไอ้วาย เพื่อน
เออ
แกเป็นไงบ้างวะ
ฉันสบายดี ว่าแต่แกเป็นยังไงมายังไง ถึงมานั่งตรงนี้
เรื่องมันยาวนะเพื่อน คือ ฉันตกงานมาแปดเดือนแล้ว ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้อง เขาก็เลยไล่ฉันออกนะเพื่อน ก็ เดินมาเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมาย จนมาอยู่ตรงนี้แหละ
คุณไม่โกรธฉันนะคะ ฉันให้โอกาสคุณมาหลายรอบแล้ว คุณค้างค่าเช่าห้องฉันมาแปดเดือนแล้ว ฉันต้องทำตามกฎ ฉันจำเป็นต้องให้คุณออกค่ะ
ผมไม่โกรธคุณหรอกครับ มันเป็นความผิดของผมเอง ตอนที่ผมมีเงินเนี่ย ผมไม่ยอมเก็บ ผมใช้จ่ายฟุ่มเฟือย พอผมตกงาน ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้อง ก็เลยต้องลำบากนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ให้โอกาสผมตั้งแปดเดือน
ขอให้คุณโชคดีนะคะ
แล้วแกกินข้าวมายัง
อย่าว่าแต่กินข้าวเลยเพื่อน ตอนเนี้ย ฉันมีเงินทั้งตัวแค่ ซื้อน้ำขวดเดียวแค่นั้นแหละ ฉันลำบากมากเลยเพื่อน
งั้นเอางี้ แกไปพักที่บ้านฉันก่อน แล้วก็กินข้าว ถ้าแกมีงาน มีที่พัก แล้วแกค่อยไป
มันจะดีเหรอวะเพื่อน แต่ฉันเกรงใจนะเว้ย
เอาน่าไม่ต้องเกรงใจ เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย มา ฉันช่วยถือกระเป๋า คุณครับ นี่เพื่อนผมสมัยเรียน ชื่อท็อป
อืมสวัสดีค่ะพี่ท็อป
สวัสดีครับ
คืออย่างนี้นะครับ เพื่อนผมตกงาน แล้วก็ไม่มีที่พัก ผมเลยอยากจะให้เพื่อนมาพักที่บ้านเราก่อน คุณจะติดอะไรไหม
อืม สภาพเพื่อนคุณอะดูแบบไม่น่าไว้วางใจเลยอะ
ไว้ใจได้สิครับ ผมรู้จักท็อปมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว มันน่ะเป็นคนดี คุณไม่ต้องห่วงหรอก
ถ้าแบบคุณโอเคฉันก็โอเค
ไอ้ท็อป แกพักอยู่นี่ก่อน ตามสบายเลย ไม่ต้องเกรงใจ ถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะ บอกฉันได้
ไว้ ฉันเกรงใจแกว่ะ ฉันไม่รู้ว่าแกอยู่กับแฟน ฉันว่าฉันขอไปตามทางของฉันดีกว่า
เออไม่เป็นไรพี่ท็อป อยู่ด้วยกันก็ได้ค่ะเพราะว่าพี่ท็อปก็เป็นเพื่อนของพี่วายแฟนหนูอยู่แล้วอยู่ด้วยกันได้ค่ะไม่เป็นไร
เฮ้ยท็อป แกไม่ต้องคิดมากนะเว้ย ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน
ฉันตกลงอยู่บ้านแกก็ได้ แต่ฉันสัญญานะเว้ย ว่าฉันจะไม่นิ่งเฉย ฉันจะช่วยแกกวาดบ้านถูบ้านล้างจาน และที่สำคัญ ฉันจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้แกเด็ดขาด
ก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ งั้นเอาอย่างนี้ แกมาเหนื่อยๆ ฉันจะพาแกไปดูที่พักก่อน ห้องมันอาจจะเล็กหน่อยนะ ไม่รู้ว่าแกจะอยู่ได้ไหม
โถเพื่อน จะห้องเล็กหรือห้องใหญ่เนี่ย ฉันก็อยู่ได้หมดแหละ ขอแค่มีที่ซุกหัวนอนก็พอ ส่วนเรื่องบุญคุณครั้งนี้ที่แกช่วยฉันนะเว้ย ฉันจะจดจำไม่มีวันลืมเลย
โอเคไป
อ่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นฉันไปช่วยคุณทำความสะอาดห้องดีกว่าเพราะว่าห้องมันค่อนข้างของเยอะนิดนึง
ได้เลยจ้ะ
โอ้โห เมียเพื่อนเหรอเนี่ย โคตรเด็ดเลยว่ะ ไทยท็อปได้สักครั้งหนึ่งนะ จะกดให้มิดเลย ถือเป็นบุญหัวมันเลยแหละ ทั้งขาว สวยด้วย สเปคเลยอ่ะ
ใครมาเคาะประตู หรือว่าของที่เราสั่งมาส่ง
นี่ของเมียเพื่อนเหรอ รสนิยมโคตรดี ทราย ไอ้วายไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่อ่ะพี่ท็อปไปทำงานยังไม่กลับมาเลยอ่ะ
ดีเลย
ดีนี่คือยังไง
อ๋อ เปล่าจ้ะ เออ ทราย พี่ มีเรื่องอยากจะบอกอะแต่ถ้าพูดไปแล้วกลัวมันดูไม่ดี
ดูไม่ดียังไงพูดมาเลย
เออ ถ้าพี่พูดไปแล้ว หนูห้ามบอกไอ้วายนะ
ทำไมต้องไม่บอกพี่วายอ่ะ
เออนะรับปากได้ไหมล่ะ
อืม ก็ได้รับปาก
พี่อะ ชอบทราย
เฮ้ยพี่ท็อปพูดอะไรเนี่ยพี่เป็นเพื่อนพี่วายไม่ใช่เหรอ
เพื่อนก็ส่วนเพื่อนสิ พี่พูดจริงนะเว้ย เพราะว่าเราอะ ทั้งขาวอวบ ตรงสเปคพี่เลยอะ
โหยพี่ท็อปพูดอะไรก็ไม่รู้ หนูขึ้นบนบ้านดีกว่า
ทรายนั่งลง ใจเย็นๆแล้วคุยกับพี่ก่อน เราอยู่กันแค่สองต่อสองไอ้วายอะ มันกลับมาไม่ทันหรอก นะ พี่ขอแค่ครั้งเดียวเอง พี่จะเหยียบให้มิดเลย หนูไม่เบื่อบ้างเหรอของเก่าอ่ะ นี่ต้องอย่างพี่ท็อปนี่ ทราย ยอมพี่แค่ครั้งเดียวเอง พี่จะกดให้มิดด้าม
เฮ้ยไม่เอาพี่ท็อป
เฮ้ย อย่าบังคับให้พี่ต้องใช้กำลังนะ พูดด้วยดีๆ เถอะนะขอให้ครั้งเดียวเอง
โอ้ยไม่เอาพี่ท็อป
จะหนีไปไหนแล้ว
ไม่เอา
วาย
ไอ้ท็อป นี่แกจะทำอะไรแฟนฉันน่ะ
วาย แกเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะเว้ยเพื่อนมันไม่มีอะไร
ทรายนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็พี่ท็อปอ่ะเขาจะขืนใจฉัน ขอมีอะไรด้วยแต่ฉันไม่ยอมแล้วเขาก็จะทำร้ายฉันอ่ะ
ไอ้ท็อป ทำไมแกทำแบบนี้วะฮะ
คุณ อย่าพึ่งใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
ไอ้ท็อป ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแก ให้แกมาพักที่บ้านฉัน แล้วแกยังจะมาทำแบบนี้กับแฟนฉันอีกเหรอ
ก็แฟนแก ขาวสวยฉันชอบไงฉันก็เลยอดใจไม่ไหว
แกยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอวะ แกก็รู้ทั้งรู้ว่าทรายเป็นแฟนฉัน แกไปเลยนะ เก็บเสื้อผ้าข้าวของของแกออกไป ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจจับแก
ไอ้วาย แกเป็นเพื่อนฉันนะเว้ย ถ้าแกไล่ฉันออกจากบ้านเนี่ย แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนวะ
จะไปอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องของแก แต่ไม่ใช่ที่นี่ ต่อจากนี้ไป ความเป็นเพื่อนของเราสองคนน่ะ จบกัน ไป แกจะไปไหนก็ไป
ไปก็ได้เว้ย แค่แฟนแค่เนี้ย เอ็งห่วงเพื่อนเหรอวะ ไอ้ใจดำ โถ่เว้ย
ทราย เจ็บตรงไหนบ้าง
เจ็บนิดหน่อยค่ะคุณ ดีนะคะที่คุณมาช่วยฉันไว้ทันน่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะ ฉันต้องเสร็จพี่ท็อปแน่
ทราย ผมขอโทษนะ ที่ไว้ใจเพื่อนมากจนเกินไป จนทำร้ายคุณ ต่อไปผมจะไม่ปล่อยคุณไว้คนเดียว ผมจะดูแลคุณให้มากกว่านี้ ผมรักคุณมากนะ แล้วก็เป็นห่วงคุณมากด้วย
ๆขอบคุณค่ะ